สวัสดีครับพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่น้อง ช่างไพก็รีวิวพี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้อยู่ข้างห้องสตูของเฮาครับพี่น้อง รถ FC แน่รถศิลปินนักร้องครับมื้อนี้ถือว่าพ่อเยะนำทีมมาลูกเต้าหยองและก็ทีมงานของระเบียบวาทะศิลป์ครับ มื้อนี้ก็ติดต่องานมาครับบ่ว่าสิเป็นจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่ว่าสิจ้างระเบียบวาทศิลป์ครับมื้อนี้ ขอบคุณนายกอำเภอกุดของชัยเฮาครับ ถือว่าทีมงานติดการแสดง ครับสงสัยสิไปได้ของอ้ายใหญ่ครับ <laughs> พี่ชายของวีรพงษ์วงศิลป์ขออภัยหลาย ๆ เด้อครับ โอกาสหน้า พุ่นละเดือนกุมภาพี่น้อง ติดครับเพราะว่าสิเป็นเพชรลำเพลินก็ติด ตอนนี้ลั่นเกณฑ์แล้วพี่น้องลั่นเกณฑ์แล้วครับ4-5 โมง ขอบคุณครับไอ้ไส้ครับพี่เท่าบริการครับกาฬสินธุ์ครับบริการเต้นเครื่องปั่นไฟครับ ครับมาซอยการซอยงานน้องนุ่งห้องสตูสตรีมไร่สดของมงคลสตูดิโอครับ เมื่อนี้เป็นนาทีของวงระเบียบวาทศิลป์กับลูกเต้าหยองครับ ตอนนี้อยู่หลังครับอยู่หลังเวทีโอ้ยหลังหน้าเวทีหน้าห้องสตูของเฮาโอ้ย ไรว่าหน้าเวทีพี่น้องหน้าสตูครับพี่น้อง รถทีมงานว่าจะเป็น OB ว่าเป็นศิลปินครับว่าจะเป็นพี่น้อง FC มาฮอดมาถึงกันหลายแล้วครับ นี่ครับรถลูกไส้สร้างไพ่กันมาเราเด้าฟ้าปิ่นโอ้ เด้าเด้าเด้าแต่เดี๋ยว <coughs> ครับทีมงานก็ซ้อมกันครับ ตอนนี้ก็ยังคิวงานตอนเย็นๆ บรรยากาศครับนี่ครับบรรยากาศครับข้างหน้าสตูมงคลสตูดิโอ ครับ โอ้ยอากาศลมสวยๆพี่น้องลมโตลมหนาว ครับคิวต่อไปก็อย่าลืมครับพี่น้องให้กำลังใจครับเพชรลำเพลินเด้อพี่น้องครับหมอลำเพชรลำเพลินโดยพยาบาลสายจวดน้องพรอภิรดี ครับกับน้องทูนสายจวด ครับ วันที่ 13เด้อพี่น้องเด้อ13วันที่ 13พี่น้องวันที่ 13ฮัลโหลไอ้ <laughs> โอ้ยโทษถามเมื่อกันผมไปเติมน้ำเครื่องปั้นอันฝาหม้อน้ำบ่ได้ปิดเนาะไอ้เนาะบ่เป็นหยังเนาะ เออบ่เป็น โอเคโอเค ผมเติมน้ำเข้าไปแล้ว ผมก็เลยว่าฝาไปใส่แต่ในนึงวันฝามันหลุด <laughs> โอเค โอเคไอ้โอเคเข้าใจแล้วเติมน้ำเข้าไปแล้วได้บ่เห็นฝาสิเนี่ย <laughs> ได้โทรถาม โอเคไอ้ขอบคุณครับครับโอเคครับผมครับ ครับสวัสดีไอ้สวัสดีครับ พอดีสร้างไพ่ไปเติมน้ำมันเครื่องปั้นล่ะเออเติมน้ำเครื่องปั้นเติมน้ำมันก็เลยเช็คระบบน้ำระบบน้ำมันเครื่องก็ได้บ่เห็นฝาปิดก็เลยต้องโทรถามพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง FC ก็มานั่งรอให้กำลังใจของลูกเต้ายองแล้วก็พ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์ครับ
เก็บเป็นหมอลำมันเฮ็ดให้คนตาปลอมนะงามงามตาแกไม่ซึ่งงามคักตาคักคัก
<laughs> หนาวไหมครับ
ไม่หนาวค่ะอากาศ
บ่หนาวค่ะอบอุ่นค่ะ
อากาศดี อบอุ่นนะครับเนาะสุดยอดสุดยอดครับผม
อบอุ่นค่ะอาจารย์
เป็นกันเองเด้อครับ
ได้สถานที่ดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ <laughs> กะ
ขอนาเลยเมื่อก่อนเป็นหยังคะอาจารย์เนี่ย
แต่ก่อนนี่ก็จะเป็นห้องเก็บของตู้ลำโพงเนาะหยัง <laughs> ก็รับไปเครื่องเฮาก็อยู่วงระเบียบ
อ๋อรับงานนอกวันพอ อ๋อ
ลูกชายก็อยู่นี่แหละของพ่อเอนี่แหละลูกชายมีเสียงอยู่ให้น้องโคก
อ๋อใช่ใช่เห็นมันมาอาจารย์โคกต้องมาทำอ๋อ
ลูกชายใหญ่น้องโคกอ่ะ
วันนี้ทางพุ่นนี่เสียงมันออกบ่ค่ะ
บ่
เสียงมันพุกมาทางพี่อ๋อ
นิดเดียว ครับข้างหลังนี่คือยังปิดบ่ทันได้แล้ว
ค่ะถ้าปิดแล้วนี่แฮงเงียบ
ครับ ปิดแล้วก็สิบ่เสียงก็บอก
แต่ว่าสถานที่ดีแฮงเนาะ
สถานที่ก็รองรับพอดีพอดี
จะ แม่นแม่นจักหน่อยปรับพื้นที่นี่โอ้
ครับห้องน้ำอาจสิน้อยแต่ว่าออกทางประตูหน้าไปขึ้นทั้งบ้านเด้อ4-5ห้องเขาได้หมดบอกไม่หมดแล้วกับบ้านเฮานั่นแหละบนบ้าน
บ่อยากเข้าดอกค่ะคันได้ขึ้นแล้ว <laughs> รอเวลาอย่างเดียว
<laughs> รอเวลาเนาะถือว่าเป็นกันเองเด้อ
ค่ะค่ะ
จักทุ่มกับทุ่มครึ่งบอก
กะทุ่มครึ่งครับผมครับ ทุ่มครึ่ง
พอมันซ้อมเสร็จผมเข้ากับเขาไปเลยมัน
ครับเข้าไปได้ครับ เข้าได้ตลอดเวลาครับมีโต๊ะข้างในก็มีให้อยู่เพื่อบ่อยากค่าหนาวเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เตรียมโต๊ะเตรียมหยังไว้ข้างในนำอยู่ครับ ครับจังได๋ก็ถือว่ากันเองเด้อสุดยอดสุดยอดครับ ขอบคุณอย่างสูงครับตอนนี้ก็พ่อเอ๊ะคุมงานเองเลยครับนี่เป็นบรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเองครับ ขอบพระคุณทุกคลิปทุกอย่างได้อะไรกินเนาะเนาะได้อะไรกินพ่อเอ๊ะ
อาหารบ้านเราคือส้มตำ
<laughs> ส้มตำ
ส้มตำตำกุ้งตำปู
โอ้แต่แซ่บเนาะ
ครับแซ่บอยู่
พี่น้อง FC มันกินน้ำเนาะท่านเนาะ
กินกับพี่น้องก็แซ่บหลาย
ครับ
กินผู้เดียวกินหยังก็แล้วแซ่บบ่แซ่บก็ได้กินครับเดี๋ยวมีพี่น้องอะกินหยังก็แซ่บ
ครับ
ไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แซ่บๆเด้อพี่น้อง FC ครับขอบคุณคุณพ่อเอ๊ะครับเอาถือว่าเป็นกันเองครับนี่สิแหละครับพี่น้องครับเนี่ยเป็นบรรยากาศที่โต้ลมหนาว <laughs> มาทางไหนเนาะครับพี่น้องนี่เนาะโอ้มาไก่ตัวนี้เนาะโอ้ครับผมครับสุดยอดโอ้นี่แหละครับพี่น้อง FC มาจากกทมครับมาให้กำลังใจพ่อเอระเบียบวาทะศิลป์และก็ลูกเต้าหยองมีแต่คนน่ารักใจดีครับพี่น้องเนี่ยบรรยากาศกับโต้ลมหนาวนะครับเนาะ
บรรยากาศฟินเบอร์ไงค่ะมีเบียร์จักหน่อยก็ขอโทษค่ะ
บรรยากาศดีมาก
<laughs> เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
อีหลีบ่
เอาตามสบายเด้ออย่าเข้าห้องน้ำข้างบน
มื้อนี้จักตีสองแล้วพ่อ
เขา จักตีสองแต่ <laughs> ห้องน้ำ
มาไก่เด้อค่ะ นี่ห้องน้ำบ่พ่อ
บ้านสี่หาหลังอยู่นี่มันมีห้องเดียวขึ้นข้างบ้านบนได้หมดทุกห้อง
อ๋อขึ้นข้างบนได้บ่จ้า
ได้ทุกหลังนะ
จ้าพ่อ
ครับมีทั้งหมด6ห้องข้างบนเนี่ย
ข้างบนของหกโอ้ข้างบนแม่เมื่อกี้มันมีห้องเดียวของล่างญาติกันสิ
ครับครับ แม่นเขาออกประตูนา
ค่ะ
ออกประตูนาไปได้ครับโอเคเด้อครับ นี่แหละพี่น้องครับโอ้เป็นกันเองครับพี่น้อง FC มาแต่ ทางไก่พี่น้องกทม
แอดบอหลาย
บรรยากาศพี่น้องมีหอดงัวเด้ครับนี่เห็นว่าคอกงัว สร้างไผ่ครับโยงสิละเป็นกันเองแบบธรรมชาติ เป็นจังซี่ล่ะ เอาลูกๆก็กินแบบธรรมชาติแบบบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะลูกนะโอ้เอา นี่ล่ะมันยังคักเนาะลูกเนาะบรรยากาศบ่ต้องแบบ
ผมมาบรรยากาศริมห้วยริมหนอง
<laughs> ริมหนองเนาะลูกเนาะกินแบบไทบ้านเนาะเนาะลูกเนาะนี่ล่ะก็ว่าคนติดดินคักๆตัวนี้ <laughs> โอ้สุดยอดเด้อเอาทีมงานลูกเต้าโอบีของเฮา ครับเป็นกันเอง ถือว่า ห้องน้ำบ่พอขึ้นข้างบนได้แล้วลูกเด้อข้างบนสี่หาหลังเขาได้หมดเด้อ ตามสำบายเฮา นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่หลังสตูเฮาทั้งนี้ก็เป็นแม่นุชขาย ลูกชิ้นครับ พออย่างที่ครับให้พี่น้องให้ลูกเต้าได้อยู่ได้อยากได้กินกัน มาทางนี้ก็จะเป็น คุณป้าลำไพสวัสดีคุณป้าสวัสดีครับ เมื่อนี้ตรวจเช็คเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ก็ได้อยู่ผู้เดียวเมื่อเนี่ย
แล้วอีกคนนึงไปธุระอยู่ค่ะ
อ๋อครับครับ เอาสู้ๆคุณป้าสู้ๆโต้ลมหนาวมันบ่
จ้า แม่ค่ะ
<laughs> นี่ครับผมครับ บรรยากาศหน้าสตูพี่น้อง เดี๋ยวทางนี้ก็ไฟก็จะติดแล้วก็จะ มาทางนี้ระบบไฟ นี่ละพี่น้องครับสุดยอดครับ บ่อยากเข้าไปทางในเพราะว่าหยังตีเพราะว่าย่านติดเพลงลิขสิทธิ์พี่น้อง เดี๋ยวยางมาให้กำลังใจทีมงานปาโก ครับ ครับห้องน้ำก็เฮ็ดจนค่ำไปได้พี่น้อง ทางนี้ก็มีเอ้า <laughs> ป๋าสวัสดีป๋าครับป๋าโกครับนั่งคุมงานด้วยตัวนี้ป๋า
สวัสดีครับ คุ้มโอ้ยเบิ่งห้องน้ำ จนค่ำหมดแล้วแต่เช้ายันค่ำ
เฮ็ดจนฮอด5 ทุ่มหมดตัวนี้
งาน
ปะโทมาตั้งมีโอ้สวัสดีครับลุงแขกครับลุงแขกตัวไหนแม่
ผมนี่แหละครับ
อันนี้แขกนี่ว่ามันแขกขายมงเนี่ย
เก้าแขก
ได้ยินวะ สวัสดีครับ
เก้าแขก
<laughs> อันนี้แขกขายทัว ฮะ เบอร์ 17 อยู่เทิงบ้านพุ่นแล้วอยู่โต๊ะพ่ออยู่โต๊ะพ่ออยู่หม่องพ่อชาร์จโทรศัพท์อยู่หั่นล่ะ
ว่าไปว่าไป
สวัสดีครับลุงแขกหนาวบ่ลุงแขก
สวัสดีครับ
ครับ
วันที่หลายเถี่ยแต่สามเถี่ย
<laughs>
หนาวหนาวพี่น้องหนาว
ไม่ยังติดหัวล่ะเนี่ยติดหน้าผากอะ
โอ้คนเวียกมาธรรมดาละ
รูปจังน้อยเนี่ย เออรูปจังน้อยนะ
คนเฮ็ดงาน
อยู่หัวอยู่หัวอยู่หน้าผากกันแม่ไว้เออไปรุดนี่ยังมาบ่
คนเฮ็ดงานเนาะไปเอากล้องเนี่ย
บ่
เอากล้องมาง่อย
สาวว่าได้ดูดอย่างเดียวเลย
หนาวนะพี่น้อง นี่เนี่ย
หนาวคือบ่เห็นสั่นดอกเว้ยก็ตื้อๆ
โอ้พี่น้องลูกหลานนี่หลานเนี่ย
เออครับแม่นแม่นเขาเจ้าโต้ลมหนาวเขาเจ้าเป็นความอบอุ่นอยู่ห้อง
บรรยากาศดีเจ้า
สตูของเฮาลุงแขก
มีหม่องนั่งพร้อม
เป็นได้เห็นห้องสตูแล้วพี่น้องมาใช้บริการอบอุ่นบ่ลุงแขก
โอ้แม่นห้องเฮามัน
ครับ
สุดยอดแล้ว
โอ้ยสุดยอดมันต้องปลายบักตาลบ่เด้สุดยอด
ผมว่าเดี๋ยวนี้มันดังแล้วห้องมงคลสตู ดังแล้ว
อันนี้อย่ามาย่องไทของเด้อบ่ได้เด้
เอาไปย่องให้เฮานี่เนาะ
พี่น้องเพิ่นเบิ่งทั่วโลกพุ่นเด้
เออ
เว้าสู่พี่น้องฟังมาเห็นแล้วเห็นพี่น้องมาใช้บริการใช้ห้องสตูมงคลแล้ว
เออ คือห้องสตูนี่มันได้หลายอย่าง
ครับ
สัมมนากินเลี้ยงก็ได้ประชุมก็ได้
ครับ อืม
ได้หลายอย่างพี่น้อง
ครับครับ
แต่ถ้าพี่น้องต้องการที่มีสัมมนา หรือ คุยอย่างต่างๆก็มานี่ได้ครับ
ครับครับ
ราคาเป็นกันเอง
ครับ
เออ
ตอนก็คือการดูแลความสะอาดก็แม่นลุงแขก
เออ
ภารโรงบ่ว่าสิเป็น
ครับ
ทางผ่านคือหยังก็ทางผ่าน
ทางผ่านก็คือทางตัดใหม่เนาะ
ยามเพิ่นว่ายามทางผ่านบ่ได้เด้
เออ ทางมาเห็นแต่ทางตัดใหม่นั่น
ยามมันก็ตั้งเงินเดือนนี่เด้พี่น้องทางบุญก็เป็นลุงลงครับลุงลงก็กำลังก่ออิฐครับ
เฮ็ดห้องน้ำเสริม
มื้ออื่น ครับเฮ็ดเสริมครับเพราะว่าห้องข้างนอกนี่เฮ็ดเพื่อหยังที่ครับเพื่อ ชุมชนบ้านท่านครโดยอีพ่อเฮา
เออผู้เพิ่นนั่งอยู่ทางนอกจังซี่น่ะเนี่ย
ครับ สท.
เพิ่นสิไป
อำนวยอายุวัฒน์เพิ่นสิได้มีกิจกรรมลอยกระทงแหน่เพิ่นสิได้มาใช้ห้องน้ำอยู่จุดนี้
ร้อยไหนร้อย
ก็สิมีเครื่องออกกำลังกายพี่น้องอยู่จุดนี้
โอ้ อืม
เครื่องออกกำลังกายอยู่นี่เพิ่นสิเอามาลงประมาณ 40-50 ชิ้น
อืม
เครื่องออกกำลังกาย
อืม
เอาลุงแขกก็ คลิปนี้ฝากพี่น้อง FC จักหน่อย
ครับ
นิดนึง
ขอฝากพี่น้อง ปีใหม่นี่ก็บ่มีหยังดอก ผมอวยพรให้พี่น้องให้สุขภาพแข็งแรง
หันหน้าจักหน่อยเนี่ย
ให้ร่ำรวยทุกคนในเมืองนอกเมืองไทย
ครับ ครับ
ให้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวย
ครับ ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ก็ ถึงวันที่หนึ่งครับ
ลุงแขกถือกน้ำผมถือกน้ำ
สิปีใหม่แล้ว เออถึงน้ำกัน
ให้พี่น้อง FC ถือกสุกคน
ด้วยน้ำกัน
ครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคน
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
ไปพุ่นเศร้าเฮียน
<laughs>